สุภเลิก มันมีปัญหาตรงไหนเนี่ยสุภเลิก
การลากจุด
ฮะ
การลาก การเขียน
สุภเลิกบอกเลย จุด A สิบห้าศูนย์
สิบสี่หนึ่ง
สิบสี่หนึ่ง สิบสี่หนึ่งเหรอ
สิบสี่
สิบสี่ ตรงนี้เลยดีกว่า หนึ่ง ฟลืด
สองสอง
สิบสองสอง สิบสองสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
ห้าสี่
ห้าสี่ ศูนย์ห้า จะได้ป่ะรอบเดียว B C D E F ได้แล้ว ตาไม่ค่อยตรงเส้นนี้ก็คือเส้น P B C อ่ะมีจะมีสองจุดนะ จุดไหนบ้าง จุดที่อยู่ต่ำซ้ายมือ จุดนี้คือจุดที่เดี๋ยวบรรยายมานะ
สมมติเป็น
จุด G ก็คือจุดที่
อยู่ข้างในใต้
ใช้ทรัพยากรไม่เต็มประสิทธิภาพนะส่วนที่อยู่นอก
S
ขาดแคลนก็คือ
จะมีความขาดแคลน
ไม่มีให้ใช้
ไม่บรรลุ
ไม่มีให้ใช้ก็เลยผลิตไม่ถึงตรงนั้น แล้ววันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมไอ้จุด
ได้
อาจารย์ครับ G คือใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหม
ฮะ
จุด G นี่คือ
ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพมีมีแรงงานมีเครื่องจักรแต่ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพมันก็เลยต่ำกว่าที่จะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพคือไอ้เส้นนี้คือใช้เต็มประสิทธิภาพ ถ้า ถ้ามีเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ มันจะมันจะโป่งออกวะเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไป ทรัพยากรมีเยอะมากขึ้นเช่นประเทศไทยไปรู้ว่ามีน้ำมันอยู่แถวพุทธมณฑลอย่างเงี้ย หัวเราะอะไรวะเนี่ย หัวเราะไม่ตลกอ่ะ เฮ้ยมันมีน้ำมันจริงนะ
ไม่ได้มีแถวภาค
น้ำมันอ่ะ
แถวอ่าวไทย
น้ำมันปิโตรเลียมอ่ะ อ่านข่าวเปล่า เธอเธออ่านว่าไงบ้าง ฮะ อะไรเขาเพิ่งจะมาประกาศบอกว่าน้ำมันประเทศไทยราคาแพงเนี่ยทำไมเขาจะมาขุดพบอยู่แถวนครปฐมเลยแถวแถวเนี้ย ย่านปริมณฑลจะมีน้ำมันเจอได้เลยประเทศไทยอ่ะ แล้วมีอีกหลายๆพื้นที่ในภาคอีสานก็มีมีทั่วหมดในประเทศไทย เมื่อกี้ที่พูดไม่ได้พูดเล่นเนี่ย เออที่ที่อ่าวไทยรู้มานานแล้วมีแต่ว่าไอ้ที่พุทธมณฑลเนี่ย ปริมณฑลของกรุงเทพเนี่ยมีน้ำมันอยู่ข้างล่าง ภาคอีสานก็มีตั้งหลายพื้นที่ขอนแก่นศรีสะเกษมี เออมันเยอะ พอมันเยอะเนี่ยการที่เรามีทรัพยากรเยอะกว่าเดิมจากที่เราเคยคิดได้เนี่ยเส้นมันอาจจะโป่งไปทางนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดทรัพยากรมีเยอะมากขึ้นหรือมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะมันอาจจะโป่งไปทางด้านขวาก็ได้แต่ถ้าเกิดมันมาทางนี้ ก็ของก็น้อยลงความเป็นไปได้ในการผลิตก็จะ ล่างลงมา อธิบายเองไหม อ่า